สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีสามีกับภรรยานี่แหละ คู่รัก ที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วล่ะ แต่สามีเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเรื่องบนเตียงมากที่สุด แต่ภรรยาเขาก็เฉยๆ เขาก็แค่เป็นแม่บ้านที่ดีทำกับข้าวอร่อย เช้าวันหนึ่ง เมียก็ลุกมาทำกับข้าวอาหารเช้าก่อนที่ผัวจะไปทำงาน พอผัวตื่นขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวจะออกไปทำงาน ภรรยาก็บอกว่า พี่คะพี่คะ ทานข้าวเช้าก่อนสิคะ ส่วนสามีก็หันมายิ้ม แล้วก็พูดขึ้นว่า ข้าวเช้าพี่ไม่อยากทานหรอก พี่อยากจะทานน้องมากกว่า เท่านั้นเองภรรยาก็จัดให้ ก็ขึ้นไปบนห้อง เสร็จสรรพผัวก็แต่งตัวไปทำงาน อยู่ๆตอนพักเที่ยง ผัวขับรถกลับมาบ้าน ภรรยาก็แปลกใจ เขาก็เลยถามสามีเขาไปว่า เอ้า พี่กลับมาบ้านตอนเที่ยงด้วยเหรอ ใช่ ผัวก็ตอบเมียไปแบบนั้นนั่นแหละ ส่วนภรรยาก็บอกพอดีเลย อย่างนั้นมากินข้าวเที่ยงกันดีกว่าพี่ ส่วนสามีก็บอกว่า อ๋อ พี่ไม่อยากกินข้าว พี่อยากจะกินเธอแน่ภรรยาก็เลยจัดให้ พอกินข้าวเที่ยงจัดการภรรยาเสร็จก็ไปทำงานต่อ พอตกเย็น ผัวก็กลับมาจากทำงาน พอเข้าบ้านก็เห็นเมียเนี่ยยืนเอาผ้าถุงครอบเตาอยู่ เตาที่หุงข้าวนะ แล้วก็ไฟในเตาก็ยังแดงเถือก ส่วนเมียก็เอาผ้าถุงครอบแล้วก็ยืนล่อนไปล่อนมา ส่วนผัวก็เลยแปลกใจก็เลยถามเมียไปว่า นี่เธอที่รักเธอทำอะไรน่ะ ฮะ เธอไม่ร้อนเหรอ ส่วนเมียก็หันไปตอบสามีว่า อ๋อ ไม่ร้อนหรอกค่ะพี่ ฉันกำลังอุ่นอาหารเย็นให้พี่อยู่ค่ะ ประเดี๋ยวเหอะ